เธอยังคงไม่ลืมเขา
ให้สิบ ให้สิบเต็มสิบ
เอาสิแต่รักใจ
มึงอยู่ร้องเลยเพื่อน
เอาละฮะตอนนี้อยู่กันที่เว็บ ไอ ซี Store นะครับผม เกมแรกเป็นเกมที่ยอดฮิตมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสักรอบสองรอบนะครับ จริงๆมันอยู่ที่คนนะเกมเนี้ย ถ้าได้แล้วต้องเอาไปเอาไปแลกบัตรนะนะครับ อย่าหมุนจนหมดนะ อย่าหมุนเพลินนะ มันมีช่วงที่ได้แล้วก็ช่วงที่เสียด้วยนะฮะ เพราะงั้นเช็คดีๆ ช่วงไหนได้ แล้วอยากมีบัตร อ่า เป็นแลกเป็นเพชรก็ไปแลกบัตรไว้เลยนะฮะ โอ้โห ดู เกมแรก ห้าสิบ บาท เกมสองได้ สามสิบ ทุกคน มัน drop ดี มาดูเกมสองกันนะครับ เกมสองเป็นแลกเป็นเพชรซะมากกว่านะฮะ เครดิต สิบแปด เครดิตนะครับ โอ้โห มาถึงก็ได้นะฮะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร ก็ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดอีกสักรอบนะครับ ขั้นต่ำที่มันจะได้เนี่ย คือน่าจะเป็นบัตร นี่ อู้ไม่ใช่นะ บัตร หกสิบแปด เพชรเท่ากับบัตร ยี่สิบ โอ้โห ได้คืน สี่สิบ เครดิต คุ้มมะเนี่ย คุ้มมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูเกมที่สามนะครับ เกมที่สามจะสุ่มเครดิตละ ห้าสิบ นะฮะทุกคน แต่ว่า ห้าสิบ อยู่มันได้ มันได้เพชรเยอะนี่ไง สามร้อยสี่สิบสี่ เพชร ขั้นต่ำอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหก ทุกคนดูใน ดูในวงดีๆนะ ไม่มีเกลือนะครับ มันได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะ ถ้าใครอยากลองสุ่มนะครับ เข้ามาเลยฮะ ไอ ซี สโตร์ ดอท เน็ต นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ไปรับชมคลิปกันต่อเลยฮะ เพื่อนพูดว่าอะไรนะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ ผมชื่อ ปวิทย์
พี่ชื่ออะไรเนี่ยเอาดีๆพี่ชื่ออะไร หนูว่าพี่เป็นคนดังแน่นอนเลยชื่อก็คุ้นๆนะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ไม่ไม่
เสียงชอบร้อง
พี่เป็นคนปกติ
อะไรเนี่ย
เป็นคนปกติเลย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่
ไม่
ถามว่า
เนี่ย เดี๋ยวพี่พี่จะไปทำงานแล้วเนี่ย
ชื่ออะ ไม่ชื่ออะไร
แปด แปดโมงครึ่งพี่เข้างานแล้วเนี่ย
พี่โกหก
พี่ ไม่ พี่จะโกหกทำไมแล้ว
แล้วพี่เอาชื่อ TikTok กับชื่อเฟซมาสิ
TikTok พี่ไม่ได้เล่นเนี่ย พี่ พี่ดูอย่างเดียว
นั่น ชื่อยูทูบมาให้หนูดู
ไม่มี แล้วทำไมถึงคิดว่าพี่เป็นคนทำ YouTube YouTube อะไรเหรอ พี่ยังทำอะไรไม่เป็นเลย
ก็ดู มันก็คุ้นๆแล้วอะ
มันก็ไม่คุ้นๆ
ใช่ชื่อ
แต่พี่ไม่ใช่ไง
มากเลยมันกดไลค์ก็เป็นห้าพันแล้วพี่
ใช่เหรอ ไม่ ไอดีนี้พี่ซื้อมา สามพัน ไอดีเนี้ย ไอดีพี่โดนแฮ็ก มีคนขโมยรหัสพี่ไปจากเฟซ
ไม่ซื้อหรอก
พี่ขโมยเองหรือเปล่า
ไม
พี่โดนหล่อกขายมัน
เออ คล้าย
เอาชื่อเฟซมาก็ได้เดี๋ยวจะไปหาให้
ๆ ไม่ไม่ไม่ ฟังพี่ ฟังพี่ร้องเพลงก่อน
ได้
เราจะทำตามสัญญา
ร้องเพลง
ขอเวลาอีกไม่นาน เป็นไงบ้าง อะ ใครล้ม
เอ้า
กูไปแล้ว
ยินเพลงที่ยิงถังเลยอะ
ไม่เชื่อถามเบอร์สามดูมันเพี้ยนไหมพี่
<laughs> พี่ร้องเพลงเพี้ยนเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมครับ
เพี้ยนมากเพี้ยน ยันกว่าในโลกอีกไม่รู้ว่าจะยิงทำเพื่ออะไร
<laughs> อ๋อเพื่อนยิงถังแดงใส่เหรอ
ไม่ยิงเอง
อ๋ออ๋อน่าจะตกใจเสียงเพลงที่พี่ร้องเมื่อกี้แน่เลยใช่ไหม
วางไปไกลตีนกูไปเลย อย่ามาแย่งของกู
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆพูดเราคนไทยแล้วกลางอ่า
ยิงมัน คนไทยหาอะไรไม่รู้เนี่ย
<laughs>
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
สองสาวนี่เหมือนดีดเนี่ยเดี๋ยวจับส่งตำรวจเลยนะ
สวัสดีครับ
หัวเราะทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ยสองสาวอะ โอ้โห อันนั้นหัวเราะใช่ไหมน่ะ เอาดูก็ผู้ชาย
เฮ้ยมึงอย่าแย่งยากูดิ
อ่ะแล้วไม่ไปไม่ไปโรงเรียนกันเหรอสาว
เขาเปียกโรงเรียน
เขา
ๆอ๋อ
จากแรงตกอะครับ
อ๋ออยากแรงตก โอ้
บ้าหรือเปล่าไม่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะถามเพื่อนด้วยเพื่อนอยากแรงตกแบบเราหรือเปล่าเพื่อนมีไอ้ไอ้วอลไหม สาว
มีลูกเดียว
ๆขอได้ไหมอ่ะ โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
โอ้โห ใช่เหรอ
ไอชอบไปโอมต่างหาก
ชอบชอบคน
เอ้ย
ชอบไอเต้
อ๋อชอบชอบเพื่อนชื่อเป้เหรอ
ตอนนั้นไม่ชอบไอเต้ตอนนั้นไม่ชอบไอโอม
เอาไอ้บอยมันจะพูดเรื่องอะไร
อ๋อ อ๋อชอบเพื่อนที่ชื่อเป้กับชื่อโอมใช่ไหม
เป้อะไรของพี่เนี่ย ชื่อเต้
อ๋อเต้เหรอ
โอ้ย
อ๋อเต้นี่ป่ะใช่ใช่เต้ที่แบบอะไรนะฝั่งนู้นมีสามสิบผมไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่คนหรือว่าคนละเต้กัน
เป็นบ้า
คนละเต้แล้วพี่คนละ
อ่าโอ้โห
โอมยังโอมอ่ะยังโอม
อ๋อชอบยังโอมด้วยชอบยังโอม
ไอพึ่ง
แล้วยังอายชอบไหม
เนี่ยไอ
เงียบปิด
มันพาขำเนี่ย
เบอร์สามเล่น เล่นกับเขาได้ยังไงเนี่ย
ตาย อย่างนี้เนี่ย
ผมก็ไม่รู้ผมมากับ
เอาอีกแล้วเฮ้ย ถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลย สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน เออแล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่จะรู้อ่ะ
ปลาหมึกเต้น
ไม่รู้
เอาโห เอาละฮะเพลงนี้นะฮะผมจะขอมอบให้กับคุณเต้กับคุณโอมนะครับเอ่อที่ทางด้านของ มีน้องคนหนึ่งที่เขาแอบชอบมานานแล้วแต่ว่าเขาไม่กล้าบอกนะฮะ ฝากไปถึงทั้งสองคนด้วยนะครับ ใครก็ได้ใครก็ได้มาเลยใครก็ได้เต้โอมมันใครก็ได้มาเลย เอาเป็นแฟนฉันที
เอาเอาไอโอแล้วกัน
เอาโอมใช่ไหมทำไมถึง
ไม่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 เอาไอแบงค์แล้วกัน
เอาทำไมมีแบงค์ด้วยเหรอ
โอ้โหหลับ
ทำไมทำไมมีเยอะอะ
ชอบน้องน้องเขาน่ารัก
อ๋อเอาละฮะคุณแบงค์ครับมีน้องส่งเพลงนี้มาให้นะฮะ
แล้วบอกชื่อติ๊กต็อกด้วยนะ
ได้เลย
จะเป็น
อ้าวไหนบอกพี่มีแอป TikTok แล้วพี่บอกว่าได้เลยอะคืออะไร
ไม่พี่พี่ก็มีติ๊กพี่มี TikTok ไงแต่ว่าพี่เอาไว้ส่องคนอื่นแต่พี่ไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรไง
ไม่เชื่อ
เนาะ
พี่ไปติดตามหน่อยดิ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้
บ้านไปติดตามพี่เขากันเลย ยิงถังแล้ว
จะติดตามพี่ทำไมพี่ไม่ได้ทำ อะไรลงซะหน่อย
ไหม โอ้ยพี่เมื่อไหร่จะร้องเลยมันจะได้ชื่อ TikTok พี่
เอาเหรอโอเคเดี๋ยวพี่พี่คิดชื่อเพลงเอาเพลงอะไรดีอ่ะ
โอมไงโอ้ย
เฮ้ยคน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 ระวัง
คนคน
อ้าวเดี๋ยวร้องเลยร้องเลยอ้าดูแตก
เออ เออ เออเออ ไปเนี่ยช่วยไปเนี่ย
โอ้โหร้องร้อง ร้องเออร้องเออมีร้องเออ
โอ้
เลย
ชื่อเพลงพึ่งรักโอม
เออเออได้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 อ่ะเดี๋ยวจัดให้นะฮะคนไหนนะที่ชอบโอมอ่ะชื่ออะไรตัวละครอ่ะ
พึ่ง ไอ้พึ่ง
อ๋อพึ่งเหรอ
มันหมายเลขสี่อ่ะ
อ๋ออ๋อฮอนนี่เหรอพึ่งเหรอ
มานะคะทุกคนเบอร์หนึ่งเป็นคนที่ตายยากที่สุดเบอร์ที่สองเป็นคนที่ตายก่อนเพื่อนในตี้ เบอร์ที่สามเป็นคนที่แบกเพื่อนทุกวัน
มามา
เบอร์ที่สี่เป็นคนที่ตายก่อนเพื่อนและล้มก่อนเพื่อนล้มซ้ำๆไปเรื่อยๆ
อ่ะ ที่ที่ที่เบอร์สี่ตายยากอ่ะเพราะว่า เขายังไม่บรรลุเป้าหมายไง
ร้องเพลงดิเฮ้ย
ยังโอ้โหครับครับได้ครับ เธอยังคงไม่ลืมเขา
ให้สิบ
เอาสิแต่รักใจ
มึงอยู่ร้องเลยพึ่ง
กูไม่ได้ร้องพี่เขาร้องไอ้เนี่ย
พึ่งร้องพึ่งร้องเมื่อกี้พึ่งร้องพี่ไม่ได้ร้อง
พี่เติมเพชรให้หน่อย
ฮะ
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเป็นคนที่ร้องเพลง
โอ้ยโอ้โหโอ้พี่
โอ้โห มันไม่ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บ
โอ้โห
ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บผมไม่รู้ ผมไม่รู้
พี่เติมเกมให้หน่อยสิ
โอ้โหเอ้ยเพื่อนไม่มีตังค์ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์
ตาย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 
ชุบคอยหลังกระแพงหน่อยดิ
แมนบอแมนบอ
ว่าต้อง
พี่จะดันไปเอามัน
ชุบมา
ตก
เอาฮันนี่โอ้โหฮันนี่ตายไปแล้ว เดี๋ยวให้เรียกแบงก์กับโอมมาจัดการเลยตี้นี้ดิ
มานะคะเบอร์หนึ่งเป็นคนที่ร้องเพลงเชียร์ที่สุดเบอร์ที่สองเป็นคนที่ตายก่อนเพื่อนในที่
โอ้โหมันไม่ตายอ่ะเพื่อน
เบอร์ที่สามเป็นคนที่
ปืนผมไม่มี skin
แบกเพื่อนทุกวัน
ตก
ดีเคสู้เขา
เบอร์ที่
เหลือแรงอ่ะ
ที่สี่เป็นคนที่ล้มก่อนเพื่อนทุกเกม
<laughs>
พี่วอไม่มี
เบอร์ที่ห้าไม่มี skin นะคะเอ้ยไม่มี <laughs> ไม่มีเบอร์ที่ห้า
ใช่มีแต่เบอร์ที่หนึ่ง
เบอร์ที่สองไม่มีเบอร์เบอร์เบอร์ที่เบอร์ที่หนึ่งไม่มี
เพื่อน
skin นะครับ
เพื่อนโดนลุมเซิงตูดแล้วเพื่อน เอาตูดหนี้แล้ว
เบอร์ที่สามเป็นคนที่
โอ้ยจบเป็นขอให้ได้ชื่อ
คนที่
เธอเออ
ขึ้นไปอยู่ด้านบน ไปเพื่อนไป
แค่น่ะ
แอะ ตาย
ตาดีจริง ๆ
พี่ชื่อ TikTok พี่อะ
ชื่อ TikTok พี่ใช่ไหมติ๊กติ๊กตอกแต่แต่ติ๊กติ๊กตอก